เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชายหนุ่มคนหนึ่งครับ ที่เขาต้องเดินทางข้ามจังหวัด แต่ในช่วงที่เขาข้ามเนี่ย เขาได้ทำการจอดรถเพื่อพักผ่อนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับตัวเจ้าของเรื่องเนี่ย มีชื่อว่าคุณปายครับ คุณปายเป็นชายหนุ่มวัยทำงานครับ ตัวเขาเองเนี่ยทำงานอยู่ที่ จังหวัดจังหวัดหนึ่งครับ ซึ่งตัวคุณปายบอกว่ามันไม่ใช่จังหวัดบ้านเกิดของเขาเลย ก็ด้วยความที่เป็นแบบนั้นครับ ในทุกครั้งครับที่มีวันหยุดเนี่ย เขาเองก็พยายามจะกลับบ้านครับก็กลับให้บ่อยครับด้วยความที่แม้จะไม่ใช่จังหวัดที่ตัวเองอยู่จริงเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ไกลกันมากครับเหมือนเป็นจังหวัดติดๆกัน ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มีรถยนต์ส่วนตัวอยู่แล้วจะขับไปขับกลับก็ง่ายดายสะดวกสบายครับเส้นทางก็ขับได้อย่างสะดวก ซึ่งตัวคุณปายเล่าให้ฟังครับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เดินทางแบบนี้ครับตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนไม่จบเลยครับ นั่งรถทัวร์บ้างรถประจำทางบ้าง จนตัวเองเรียนจบเนี่ย ก็ ซื้อรถก็ขับรถกลับเองบ้าง บางทีก็ให้พ่อให้แม่มารับบ้างหรือบางครั้ง ขี้เกียจจะขับรถก็กลับรถประจำทางเหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนี้มานานมากแล้วครับไม่เคยเจอเรื่องราวประหลาดอะไรเลยครับ จนถึงวันหนึ่งครับตัวคุณปายเล่าให้ฟังครับว่า ก็เป็นวันหยุด ที่เวียนมาถึงแล้วครับเป็นวันหยุดยาวหยุดสามวันนะครับ ตัวเขาเองก็โทรบอกกับพ่อกับแม่ของเขาไว้ว่า ในช่วงเวลาหยุดสามวันเนี่ยเขาจะกลับบ้านนะ พ่อกับแม่ก็ รู้อยู่แล้วครับเพราะว่าตัวคุณปายเองอย่างที่บอกไปก็กลับบ้านบ่อยครั้ง ก็ ทำงานต่อไปเรื่อยๆครับจนถึงวันหยุดที่นัดกับพ่อกับแม่ไว้ ตัวเขาเองก็โดยปกติครับไม่ชอบเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ครับตื่นเช้ามาก็ทำนู่นทำนี่หาอะไรกินครับเก็บข้าวเก็บของก่อน กว่าจะออกจริงๆก็เป็นเวลาสายๆละ ตัวเขาเองก็ ขับรถคู่ใจวันนี้เลือกที่จะขับรถออกมาเองครับ ปิดบ้านที่ตัวเองอยู่ บ้านเช่าครับก็ปิดล็อกทุกอย่างอย่างเรียบร้อยครับขับรถออกมาจากบ้านเช่า ก็ไปตามเส้นทางที่เป็นทางหลวงนี่แหละ ตัวคุณปายก็บอกว่ามันก็เหมือนกับปกติทุกครั้งครับ ระหว่างที่เขาออกมาจากบ้านเช่าของเขาเนี่ย เขาก็จะไปแวะซื้อเครื่องดื่มที่เป็นแบบกาแฟบ้างโกโก้บ้าง อะไรแบบนี้ครับมาดื่มตอนระหว่างขับรถจะได้รู้สึกสดชื่นครับจะได้ไม่ง่วง แต่วันนี้ครับโดยปกติเนี่ยเขาจะดื่มกาแฟแล้วขับรถ แต่วันนี้เขาเลือกที่จะซื้อโกโก้มากิน เขาก็ดื่มไปขับรถไปครับ ไปตามทางเรื่อยๆตัวเองกลับบ่อยชินเส้นทาง ไม่ได้รู้สึกแปลกไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรครับเจอทางโค้งเจอทางอะไรก็ชินหมดครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ขับไปได้สักพักหนึ่งครับ สักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ เริ่มรู้สึกหิวข้าวครับทุกทีจะทนแล้วก็กลับไปกินที่บ้าน เขาก็แวะหาข้างทางเนี่ยครับ หาอะไรกินง่ายๆ ก็สรุปว่าไปจบที่ร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่ง ตัวเขาเองก็กินเข้าไปครับสั่งเข้ามากินกินกิน กินเสร็จปุ๊บก็จ่ายตังค์ แล้วก็ขับรถออกมาต่อ พอขับรถออกมาต่อได้สักพักนะครับโอ้โห เหมือนว่าโกโก้ก็ตามหรือว่าข้าวมันไก่ก็ตามเริ่มทำงานครับ ก็เหมือนมวนท้องนิดๆตัวเขาเองก็รู้อยู่แล้วว่าอ่ะ ถ้าทนไปถึงบ้านเนี่ยไม่ถึงแน่นอนเหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงบ้าน ก็เลยคิดอยู่ว่าจะแวะพักจุดบริการ พักรถเนี่ยครับกลางทาง เป็นเหมือนจุดพักรถใหญ่ๆที่หนึ่งเนี่ยตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไง ถ้าเข้าไปจอดเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำให้มีลานจอดรถกว้างๆซึ่งตัวเขาเองก็มาจอดพักที่นี่อยู่บ่อยครั้งครับ ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรโดยทุกครั้งที่เดินทางมาเนี่ย ก็จะมีรถจอดเป็นจำนวนมากครับเพราะมันเป็นเส้นทางถนนใหญ่ ที่รถราจะผ่านกันไปเยอะอยู่แล้วสำหรับเส้นทางนี้ ในครั้งนี้ครับก็เหมือนกันตัวเขาเองเนี่ยวกเข้าพักที่ลานจอดรถครับ ในช่วงที่ตัวเขาเข้าไปเนี่ยก็ยังเห็นว่ามีรถของคนอื่นอยู่ สามสี่ คัน ตัวคุณปายบอกว่าลานจอดรถเนี่ยมันกว้างมากเลยนะครับแล้วก็ศาลาเนี่ยมีประมาณ สองจุดสาม จุดก็ถือว่าเป็นที่พักที่กว้างเลยล่ะ เขาผ่านเส้นนี้บ่อยคิดว่าจุดที่พักรถตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดพักที่ใหญ่ที่สุดละ ทุกครั้งที่เขาง่วงนอนอยากเข้าห้องน้ำเขาก็จะตัดสินใจมาพักมาแวะที่นี่ตลอดเพราะรู้สึกว่าสะดวกสบายดี กว้างขวางดี ที่จอดรถเยอะ พอจอดรถเสร็จครับอ่ะโอเคปวดท้องก็เดินไปเข้าห้องน้ำครับตอนแรกก็เห็นว่ามีคนอยู่ ก็สบายใจว่าเอ๊ะไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนเยอะแยะวันนี้ก็ดูคึกคื้นเหมือนเดิม เข้าห้องน้ำทำธุระของตัวเองครับไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ตัวคุณปายเนี่ยเป็นคนที่ใช้เวลาเข้าห้องน้ำค่อนข้างนานครับ ตัวเขาบอกว่าก็ นั่งห้องน้ำไปครับเล่นมือถือไปทำนู่นทำนี่ไปครับ จนเวลามันล่วงเลยไปก็คงสักยี่สิบนาทีได้แหละก็นานอยู่ จากนั้นออกมาจากห้องน้ำครับล้างมือล้างหน้าล้างตาครับ รอบนี้หันกลับไปที่ลานจอดรถครับ ปรากฏว่า เวลาเนี่ยทั้งลานจอดรถเนี่ยเหลือแค่รถของคุณปายคนเดียว ตัวคุณปายก็งงครับว่าเออเมื่อกี้ยังมีคนอยู่เลยแต่ก็เป็นไปได้ว่าเราเข้าห้องน้ำนานเขาก็อาจจะออกไปแล้วล่ะเป็นเรื่องปกติไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรครับมันเป็นช่วงเวลากลางวันนี่แหละ ก็เดินกลับไปที่รถของตัวเองครับดูบรรยากาศรอบๆ ก็รู้สึกว่ามันเงียบ ดีจังวันนี้ไม่รู้ว่า คนเขาไม่ค่อยเดินทางหรือว่าอะไรนะครับ เพราะทุกครั้งที่เขามาเนี่ยมันจะมีรถวิ่งผ่านไปมาตลอด ที่จอดรถแทบจะไม่ว่างเลยแต่ณตอนนี้ที่จอดรถเนี่ย ไม่มีรถครับ แล้วก็ถนนเนี่ย เงียบสนิทเลยครับ รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างชุกชุมในทุกครั้งก็ไม่มีครับ ทำให้ตัวคุณปายเนี่ยสังเกตได้ว่าเออหลังจากลานจอดรถเนี่ยไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนภูเขาลูกที่ไม่ใหญ่มากครับ มีต้นไม้มีวัชพืชอะไรสีเขียวขึ้นเต็มไปหมด ลมพัดเอื่อยๆบรรยากาศเย็นสบาย เสียงก็เป็นเสียงธรรมชาตินะครับเสียงนกเสียงแมลงเสียงลมเสียงใบไม้ ก็รู้สึกว่าเออผ่อนคลายดีเนาะ ด้วยความที่ตัวเองก็กินมาครับเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บอ่ะก็เริ่มรู้สึกมีความง่วงวันนี้ไม่ได้กินกาแฟด้วย คุณปายก็ตัดสินใจว่าเออถ้างั้นก็ เงียบขนาดนี้แล้วขอจอดรถพักสักหน่อยแล้วกัน คุณปายบอกว่าในใจของเขาอ่ะไม่เคยคิดถึงเรื่องผีสางอะไรเลยนะครับตอนนั้นด้วยความที่มันเป็นกลางวันด้วยแหละครับแล้วก็เป็นจุดที่เขาเองก็จอดอยู่บ่อยๆก็ตัดสินใจ เปิดกระจกรถไว้ครับ นิดนึง ก็เปิดทั้งสี่ด้านเลยให้ลมมันพอผ่านได้ครับตัวเขาเองเนี่ยก็ขึ้นไปนอนบนรถ แล้วก็ล็อกรถไว้ครับเพราะก็ยังกลัวว่าอะ ต่อให้มันเป็นจุดพักรถแต่ว่ามันก็ถ้ามันเงียบอย่างเงี้ยไม่มีคนก็ยังดูน่ากลัว กลัวโจรกลัวอะไรแบบนี้ล็อกรถไปครับแล้วก็หลับครับ ตัวคุณปายบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลับไปเนี่ย ระยะเวลามันนานเท่าไหร่แล้ว มารู้ตัวตื่นอีกทีครับเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนเคาะกระจก ตัวคุณปายก็สะดุ้งเลยครับเฮ้ยอยู่ๆมันมีคนมาเคาะก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับกำลังเคาะกระจกอยู่ ตัวคุณปายก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆมาเคาะก็ลุกขึ้นมาครับแล้วก็เหมือนเปิดกระจกลงก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าพี่ ปรากฏว่าในระหว่างที่ถามออกไปครับตัวคุณปายบอกว่าผู้ชายคนนั้นครับ ก็เดินออกไปครับไม่พูดไม่จากับคุณปาย คุณปายก็งงว่าเอ้า มันเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็มาเคาะเรียกแล้วก็เดินไป ก็งงครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อครับ แล้วก็คิดอะไรไม่ออกด้วย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็งีบพักผ่อนได้อย่างเต็มที่แล้วล่ะ จากนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็ถือโอกาสกลับบ้านเลยดีกว่า ถ้าง่วงอยู่ก็เดี๋ยวกลับไปหลับบ้านอีกประมาณชั่วโมงหน่อยๆก็ถึงละ ก็สตาร์ทรถและขับออกไปครับ ก็พยายามนึกถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอนะครับว่าผู้ชายคนนั้นมาเคาะ เขาคือใคร เข้ามาเคาะทำไม ไม่น่าใช่พนักงานร้านขายของชำอะไรแถวนั้นแน่นอน ก็งงไปหมดจะบอกว่าเป็นคนที่อยู่แถวนั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นคนที่ขับรถมาจอดพักหรือเปล่า แต่ในระหว่างที่เขาขับออกมาเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เห็นรถคันอื่นนะครับ เห็นแค่รถของตัวเอง ท้ายที่สุดก็ไม่ได้คำตอบให้ตัวเองครับ ก็ตัดสินใจว่าช่างมัน มันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ข้าวของไม่ได้หาย ไม่ได้มีอะไรบาดเจ็บ รถไม่ได้เสีย ก็กลับบ้านไปครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ก็วันแรกวันที่สองวันที่สามจนหมดวันหยุดครับ ก็ตัดสินใจว่าจะกลับมาในวันสุดท้ายของวันหยุดเนี่ย เพื่อวันต่อไปจะได้ทำงาน ซึ่งตัวเขาเองก็ทำกิจวัตรทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมหมด ก็ออกบ้านสายๆครับ กินข้าวกินปลา เตรียมข้าวเตรียมของออกจากบ้านมา แล้วก็ขับรถมาเพียงลำพัง ล่ำ ล่ำลาพ่อแม่เสร็จก่อนครับ แล้วก็ขับรถออกมาจากบ้าน ขับมาเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ มาแวะหาซื้อน้ำดื่ม อ่ะ รอบนี้ตัดสินใจดื่มกาแฟละ เพราะคิดว่า อ่ะ อย่างน้อยถ้าจอดจอดแค่เข้าห้องน้ำพอคงไม่งีบแล้วล่ะ เพราะก็ยังรู้สึกแปลกๆกับคนที่มาเคาะกระจกในคราวแล้ว จากนั้นก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ ก็ตัดสินใจว่าเอออยากเข้าห้องน้ำเหมือนเดิมนี่แหละ ก็จุดเดิมนี่แหละที่ตัวเองเคยแวะ ขับไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อ่ะ จนถึงจุดนี้ครับ ตัวคุณปายก็ตัดสินใจขับรถเข้าไปในบริเวณที่จอดรถของที่นี่ครับ แต่ปรากฏว่าทางเข้าครับมันถูกปิด ซึ่งตอนเนี้ยคุณปายบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย ก็คือมีเหมือนเป็นแบบคนก่อสร้างพนักงานก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับ อยู่กันเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าทำอะไรกันอยู่ แล้วก็มองออกไปเนี่ย อ่ะ ก็เห็นแล้วว่ามีห้องน้ำมีอะไรก็ถามเขาว่าจอดได้ไหมอะไรได้ไหม เขาก็บอกว่าจอดไม่ได้ครับ คุณปายก็งงว่าทำไมถึงจอดไม่ได้ ทางทีมงานของเขาครับที่ปิดทางไว้เนี่ย เขาก็บอกกลับมาครับว่า พอดีว่ามันมีเหมือนหน้าผาครับ มันทรุดตัว ตัวภูเขาเนี่ยมันทรุด หินมันถล่มลงมา หินทรายพวกนี้มันร่วงลงมาเต็มเลย ลงมาในบริเวณที่จอดรถครับ ตัวคุณปายได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับ งง แล้วก็ถามพนักงานนะว่าเราสามารถจอดตรงไหนได้บ้าง เขาก็แนะนำว่าให้เลยไปนิดหน่อยครับ ก็มีที่จอดมันเหมือนเป็นที่จอดใกล้ๆกัน ก็เลยไปจอดครับ แวะเข้าห้องน้ำเสร็จ ด้วยความคาใจครับ ก็เดินย้อนกลับมาดู ปรากฏว่าสิ่งที่คุณปายเห็นเนี่ยคือตอนแรกที่จอดรถมันกว้างครับ เหมือนที่บอกไป ถ้าอยู่ริมถนนเนี่ยอาจจะมองข้างในได้ไม่ชัด คุณปายก็เห็นครับว่า เออหน้าดินหินเนี่ยมันถล่มลงมาจริงๆ แล้วที่น่าตกใจก็คือ จุดที่มันถล่มเนี่ยมันคือแนวจอดรถด้านในสุดครับซึ่งเป็นแนวเดียวกับที่เขาจอดพักตอนขามา ตัวเขาเองเห็นแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจครับก็เลยไปถาม คนที่อยู่บริเวณนั้นครับพวกเจ้าของร้านค้าหรือคนที่แบบเป็นคนเฝ้าลานจอดรถอะไรแบบนี้ครับว่ามันเกิดเหตุเมื่อไหร่มันเป็นไปได้ยังไง เขาก็บอกครับว่า ไอ้ตอนที่มันถล่มลงมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลา ประมาณสายๆใกล้เที่ยงแล้วล่ะ ของวันเสาร์ครับ คุณปายก็กลับมาคิดอีกทีครับว่าเฮ้ยมันคือวันที่เขามาจอดรถตรงนี้เลยนี่ ก็ยังรู้สึกตกใจอยู่นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ก็เลยพยายามถามต่อครับอ่ะก็ได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นมาครับว่าเออมันเกิดจาก เหมือนเป็นแบบหน้าดินมันทรุดตัวนี่แหละมันมีเหมือนแผ่นดินไหวนิดๆอาจจะทรุดมานานแล้วล่ะแต่ว่าพวกหญ้าพวกต้นไม้มันยึดไว้ แต่เป็นไปได้ว่าณตอนนี้มันมันยึดไม่ไหวแล้วมันก็เลยถล่มลงมา คุณปายก็ได้แต่เก็บไว้ในใจครับก็ถามไปอีกนิดนะครับว่า อ่ะแล้วมีคน ที่มีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ไหมถามถึงคนที่มาปลุกเขาในวันนั้นครับ พวกพนักงานร้านขายของคนที่อยู่บริเวณนั้นก็ไม่มีใครรู้จักครับ ก็เงียบกันไปก็ คุณปายก็ไม่ได้คำตอบอะไร ก็ตัดสินใจอ่ะไม่เป็นไรงั้นก็กลับบ้าน กลับมาที่บ้านเช่าของตัวเองครับตัดสินใจมามาที่บ้านเช่าของตัวเองก็เดินทางต่อครับจนถึงบ้านเช่า ตัวเขาเองเนี่ยก็ เข้าไปในบ้านครับด้วยความคาใจครับ ก็พยายามค้นหาข้อมูลเอ๊ะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงคนคนนั้นมาเรียกเนี่ยเขาเป็นใครอะไรยังไง เรารอดเนี่ยถือว่า โชคดีหรือเปล่า หรือว่ามันฟุกมันบังเอิญหรือว่ายังไงแล้วคนที่มาเรียกเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่ามันจะถล่มเขาเลยมาเรียก ก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ตรงนั้นไปครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าไม่เคยหาข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่มาก่อนเลยนะครับ และพอมาหาข้อมูลจริงๆเนี่ยปรากฏว่าตรงหน้าผาตรงนั้นนะครับมันเคยมีการทรุดเนี่ยหลายครั้งแล้วครับ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ มีคนมาจอดรถครับเป็นรถกระบะ พักอยู่บริเวณแนวจอดเดียวกับที่คุณปายจอดเลย แล้วเกิดหน้าผาเนี่ยมันทรุดตัวลงมาครับ ทับใส่รถคันนั้นทั้งหินก้อนใหญ่ทั้งต้นไม้ครับมันพุ่งลงมาทับทำให้ชายคนนั้นเขาเสียชีวิตครับ ซึ่ง ในข่าวเนี่ย มันก็ไม่ได้มีภาพประกอบนะครับว่าหน้าตาของชายคนนั้นเป็นยังไง แต่ก็มีแบบ เหมือนภาพถ่ายรวมๆครับก็เห็นไกลๆว่าเฮ้ยเป็นร่างของชายคนนั้นอยู่ในรถนะ ดูจากลักษณะทรงรูปร่างแล้วเนี่ยดูจากสีเสื้อที่เขาใส่เนี่ย ตัวคุณปายก็มาคิดครับว่าเฮ้ยมันมันคงใช่แล้วล่ะ ผู้ชายคนนั้นอาจจะเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วเขาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นซ้ำอีกรอบเนี่ย เขาคงเห็นว่าคุณปายเนี่ยอยู่ในอันตรายเขาคงไม่อยากให้คุณปายเนี่ย ได้ประสบพบเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับเขา หลังจากนั้นเองครับตัวคุณปายก็โอ้โห ไม่รู้จะรู้สึกยังไงครับตัวเองเป็นคนกลัวผีนะครับเจอกับผีแต่ว่าเขามาเตือนเรามาบอกเราทำให้เรารอดปลอดภัยมาได้ หลังจากนั้นเองตัวคุณปายครับก็พยายามที่จะทำบุญแล้วนึกถึงชายคนนั้นอยู่ตลอด ก็ขอให้เขาได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องมาอยู่เฝ้า หรือดูแลอะไร ใครที่ผ่านไปมาแบบนั้นอีกไม่ต้องมาทุกข์มาทนแล้ว เพราะหลังจากนั้นไม่นานครับตัวคุณปายบอกว่าไอ้ตัวหน้าผาตรงนั้นน่ะเขาก็ทำการซ่อม แบบเหมือนทำให้มันดีไปเลยครับมีการเอาปูนเอาอะไรไปโบกไว้อย่างแน่นหนาไม่มีการทรุดการถล่มได้อีกแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด